สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ทีมงานลุงศรีก็กำลังเตรียมงานอยู่นะครับเนี่ย โอ้ตั้งแบบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วจังแล้วจังโมงครับเมื่อวานนี้ครับ สี่โมง ป๊าด เร่งขนาดไหมครับ เราจะมาดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างนะครับตรง ในส่วนนี้ก็จะทำการปิดกั้นนะครับ ไม่ใช่ปิดกั้นการมองเห็นนะครับปิดกั้นไม่ให้ปูนไหลออกนะครับนี่ นี่ ด้านนอกก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานเนาะลุงศรี ไว้รอถ่าปูน นัดจังโมงก่อนครับปูนนี้
สามโมงเช้าครับ
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาเลยเนาะ
ครับ
บ่แม่นอัน สามโมงเช้าอันสามโมงอันสิบห้านาฬิกาเลยเนาะ
ครับ
ก็
อันนี้คือสองโมงซาวซาวเก้า
สองโมงเช้าเก้าโอ้ยจังหน่อยเพิ่นก็มาเพิ่นมานัดไว้ก่อนเวลาสิดอก นี่นะครับ แบบคานก็ได้ประกอบแล้วก็เตรียมเหลืออีกนิดเดียวนะครับนี่นิดเดียวช่วง ฝั่งนี้นะครับอีกไม่กี่นาทีก็เสร็จเรียบร้อยพอดี รถปูนมาพอดี ครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับสบายสบาย
เสาร์
อืม
นี้วันอาทิตย์
อืม ถ้าจะถึกแตนตอดนี่อยากไปแล้ว
มีตลาดเสาร์ทำไมวันจันทร์บ่
ลุงปานลุงปานเครื่องอยากล้วนแล้วถ้าจะถึกตีแตนตอดนี่นะ
เข้าเขามาขายบิ้ง วันจันทร์นี่นะเช้านี้
เราก็จะมีน้องแววนะครับมา ขนปูนวันนี้นะครับนะ อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่า นอนเว้นครับ <laughs> มื้อนี้มาบ่นอนเว้น
ผมหมดแล้วบ่นะ
มาทำงานเนาะมามาขนปูนมันบ่ น้องแวว ตอบแบบมั่นใจเนาะ
ไม่แน่ค่ะ
ไม่แน่ป้ากาดซอยแหน่จังเล็กจังน้อย อืมครับ ก็จะใช้ไม้นะครับนะ
ใช่ค่ะ
ดัน ดันออกมา ให้มันอยู่ในหน้าสามสิบนั่นแหละเนาะ
ครับผม
อืม กำหนดไว้แล้วว่าหน้ากว้างสามสิบนะครับนะ
ผมมาเลยคนข้างนี้แล้วแล้วนะครับ
ครับตัวไหนตัวไหนที่มันเด้งเข้ามาก็เอาไม้นี่ดันออกไปนะครับไม้ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ ดูแล้วก็เป็นนำไปทำได้นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ กำลังปรับกำลังแต่งให้มัน ดูสวยงาม จะได้เวลาเก็บหน้างานมันจะไม่ต้องลำบากนะครับ ถ้าไม่ได้ระดับไม่ได้ ด้านขอบนี่ก็ต้อง เอาง่ายๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเก็บหน้างานก็ ทำให้เก็บหน้างาน ใช้เวลาน้อยลง แต่ถ้าโค้งไปโค้งมานี่โอ้งานเข้าเลย ตอนนี้น้องซ่อนก็กำลัง
อยู่ได้แค่วันเดียวค่ะ
เนี่ยไปเนี่ยไปตีนมันนะพี่ก้อนเอาตีนมันเนี่ยไปพี่ก้อนเออ
ก็กำลังขุดนะครับ
เยอะอยู่ให้ดินที่เล็กข้างใน
ขุดดินไว้ปิด ปิดเวลาเทปูนปูนสิบ่ได้น้ำปูนสิบ่ได้ไหลออก
ที่จะเจือเด้อตีนมันนะ
น้ำปูนไหลออกมัน
เออมันสิแมง
มันสิ แมงมันสิ บ่แน่นบ่นานบ่ คงทนถาวร ใช้ไม้นะครับไม้ไผ่นะครับมาทำแบบเยอะมากเลยนะครับ หมดประมาณจักลำแล้วลุงศรี ไม้แบบ
ไม่นับเลยครับหลาย
ลายบ่
ครับ
ใกล้สิหมดก่อนึงแล้วเนาะ
ครับ
พอดีลุงศรีก็จะเอาออกอยู่นะครับเพราะว่ามันใบไผ่มันหล่น ใส่หลังคา ทะลุหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ ก็ประหยัดไปอีกแบบถ้าไปซื้อไม้ยูคาเนี่ยโอ้หมดหมดหลายตังค์นะครับ ก็ส่วนมากข้อ ตัวครอบนี่ตีตี ตีคัดไว้นี่เนาะ
ครับ
ก็ต้องใส่ไม้ยูคามาต้องสร้างอื่นเนาะแต่ลุงศรีมีไม้ไผ่อยู่แล้วไม้ไม้ไผ่นะครับ
ครับ
ที่เถียงนาอยู่แล้วนะครับ นำมาใช้เป็นประโยชน์ก็เลยเป็นการประหยัดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ รอ เตรียมงานรอ นะครับ รถปูนก็นัดประมาณสามโมงนะครับ สามโมงเช้าเก้านาฬิกา ได้ยินข่าวว่าลุงศรี เทปูนมื้อนี้แล้วก็สิเลี้ยงหมูตัวนึงผมบอก
ครับ
โอ้ย
เจ้าไผ่เลี้ยงครับ
ฮะ
เจ้าไผ่เลี้ยง
โอ้ยก็ต้องขอบคุณ
ไม่ไม่ผู้เว้าผู้ครับ
ขอบคุณ คุณพี่นาเนาะที่เพิ่น สนับสนุนช่างเดี่ยวมาหนึ่งพันบาทก็เลยไปซื้อไส้หมู ไส้หมูมาไว้ ทำกับข้าวเที่ยงเนาะ
จะกินหมูหัน
หมูหัน หมูหัน
หมูหันหมู
หมูหันบ่
หมูหัน
รอไปก่อน วันที่หนึ่งนะน้อง
แปลงอืมแปลงเอาไปเลย
อืม
สีเสียไปเลย
ขุด
มันไม่รู้รุ่นไปแล้วประมาณนั้น
นี่นะครับนะ วันนี้เราก็มียูทูบเบอร์มาช่วยนะครับ น้องแววนะครับ หรือสีหวึงของเรานี่เองนะครับวันนี้วันอาทิตย์ไม่ในโรงเรียน
เดี๋ยววันพุธก็ได้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
อาสิมาอยู่บ่
เพราะว่ามันเป็นวันหยุดไงคะ
โอ้วันหยุดบ่ โอ้ อะไรนะอะไรนะ โอ้ไปถ่ายนู่น โอ้ความสุขของเขาแล้วครับ
ไม่ต้องหมู
อืม ผมไม่เอารถมาก็เลยเขาก็เลย เอารถคันนั้นเป็นหลักแล้วเดี๋ยวนี้ ลุงปานก็กำลังทำการปิดนะครับ ปิดเพื่อ ในส่วนที่ไม้แบบยังไม่พอเนาะลุงปานเนาะ ปิดให้เสร็จทีเดียวแล้วก็รถมาก็จะได้ทำ เทอย่างเดียวเลย วันนี้ต้องรวมพลังคนที่มี ก็มีน้องแวว น้องแววนี่คือส่งแต่รายชื่อ
เลยจากการเล่นบอลมาแล้ว
<laughs> ป้าโธ เตะฟุตบอลมันดิ เตะถึกน้ำเขาอยู่บ่
<laughs> ถึกแล้วนะ
เป็นเป็นกองยัง
เป็นกู
เป็นโก สิมาเหนื่อยในไซส์ในลุงสีเอา
อ้าวไปซ้อมไงลุงเดียว
โอ้เป็นโกอันตะคิวกินบ่ซ่อนบ่ <laughs> บ่ได้ยินเขาว่าเป็นประตูแล้วตะคิวกินเขาว่า แปลกใจเตะฟุตบอลมานี่ก็สิ โยสี่ห้าสิบปีแล้วเบ้อนี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเช้าๆนะครับลุงปานก็เก็บงานเก็บหน้างานนะครับนี่ เพื่อรอรถปูนมา อีก ไม่กี่นาทีรถปูนก็มาแล้วลุงปานก็เร่งอยู่นะครับส่วนซ่อนก็ ปิด ตีนคานนะครับเพื่อไม่ให้น้ำปูนไหลออกมา ลุงศรีก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เราต้องเสร็จ งานต้องเสร็จไม่ใช่เราเสร็จ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ